สวัสดีครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้ม หลังกระดานแล้วก็ แม่เหล็กดูดติดแรงนะครับ พุทธศิลป์เป็นพุทธศิลป์ของพระสมเด็จยุคปลาย สังเกตได้จาก เส้นบังคับพิมพ์หรือเส้นกรอบกระจกตรงนี้นะครับทั้งซ้ายทั้งด้านบนแล้วก็ ด้านขวาขององค์พระ แล้วฐานสิงห์จะเล็กนะฮะ แล้วก็ การนั่งเราจะเห็นพระชงหรือหน้าแข้งแล้วก็ลูกพระบาท ส่วนฐานด้านล่างสุดหัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียงนะครับ ปกติจะมีร่องรอยยุบตัวเป็นแนวยาวตรงฐานล่างนะฮะซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์องค์นี้ มองยังไม่ชัดเจนนัก ลักษณะผิวพรรณวรรณะ ออกเป็นทางสีน้ำตาลนะฮะเนื่องจากมีสีของลัก เดิม ที่ลงไว้แล้วก็สีของ น้ำมันตังหิ้วที่อยู่ในเนื้อพระผุดขึ้นมา ด้านหน้าเราก็ยังเห็นร่องรอยของปูนที่งอกแทรกขึ้นมาเป็นสีขาวๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตรงเส้นซุ้ม มองเห็นว่ามีการม้วนตัวเกิดขึ้น ส่วนด้านหลัง ก็มีรอยปริรอยแยกพอสมควรแล้วก็มีปูนงอก ในส่วนที่ต่ำนะครับ ส่วนมวลสาร เรามองด้วย ตาเปล่าจากรูปนี้ก็มองเห็นพวกสีดำ สีน้ำตาลนะฮะส่วน จะเป็นอะไรก็ต้อง ดูจากกล้องกำลังขยายสูง ขอบ มีรอยปริรอยแยกบ่งบอกว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือนะครับ ด้านใน องค์พระก็งดงามนะฮะพระอุระ ผึ่งผายนูนเด่นพระเกศนะฮะอ่อนช้อย ตรงหน้าตักเราจะเห็นรูปพระบาทนะครับ เห็นเส้นชายจีวรด้วยนะฮะแล้วก็ฐานสิงห์เล็กคมฐานล่างเห็นร่องรอยของการยุบตัวนะครับ องค์นี้กดพิมพ์ได้ลึกนะฮะ รูปนี้ ก็เช่นเดียวกันนะฮะตรงขอบ เราจะเห็นเม็ดมวลสาร เม็ดโตๆนะฮะ มีรอยกลิ้งของมวลสารมีรอยปริรอยแยก ด้านในองค์พระก็งดงามเช่นเดียวกัน รูปนี้เป็นรูปที่หยดน้ำยาเช็คแคนไซต์นะครับ ตรงนี้เป็นด้าน หลังนะฮะเราจะเห็นร่องรอยของ ลักที่ยังหลุดไม่หมด เนื้อพระมีสีสันที่แตกต่างลดหลั่นกันไปทั้งสีเข้มสีอ่อนนะครับ ฐานนะฮะไม่ทราบว่าเป็นฐานที่สองหรือฐานสิงห์ เราจะเห็นรอยแตกเก่า เห็นผลึกแคนไซต์ เห็นเนื้อหาที่มีความหนึบนุ่มชวนมอง แล้วก็ ข้างๆฐานทั้งล่างทั้งบนก็จะเห็น พวกเหล็กนะฮะ เส้นซุ้มนะฮะในส่วนที่ลาดเอียงเราจะเห็นร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนมีปูนงอก ในเนื้อพระ ซ่อนด้วยมวลสารไม่ว่าจะเป็นจุดดำจุดแดง พื้นคูหานะฮะเราจะเห็นเม็ดเหล็ก กลุ่มของเหล็กที่เป็นสนิม เห็นรอยแตกเห็นลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด แล้วก็เห็นสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นฝ้านะครับ เส้นซุ้มนะฮะ ทั้งนอกทั้งในจะเห็นปูนงอกขึ้นมาเป็นฝ้าสีขาวเทา เห็นกลุ่มของเหล็ก ฐานด้านล่างสุดด้านขวามือหัวฐานตัดเฉียง ช่วงฐานสิงห์กับฐานที่สองนะครับ ฐานสิงห์เล็ก พื้นผิวนะฮะแห้งสนิทมีสีเทาๆขาวๆของปูนที่งอกขึ้นมา หัวเข่าด้านขวา พระบาทอยู่ตรงนี้นะครับ หัวเข่าด้านซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ผิวพรรณในส่วนที่สูงจะใสนวลสวยงาม แล้วก็มีรอยแตก มีเส้นลักฝังอยู่ ส่วนพื้นผิวในส่วนที่ต่ำ เราจะเห็นสีขาวเทาของปูนที่งอกขึ้นมาทับพวก รักเดิมนะฮะพวกน้ำมันตังอิ่วที่ผุด ขึ้นมาจากองค์พระ พระอุระงดงามผึ่งผายนะฮะมีกลุ่มเหล็กสองสามกลุ่ม บริเวณ พระอุระ พระเกศนะฮะจรดซุ้ม พระพักตร์นะฮะเต็มไปด้วยรอยแตกเก่านะครับ มีร่องรอยของ เส้นลักฝังอยู่ เรามาดูรูป ด้วย กล้องกำลังขยายสูงแบบสดๆนะฮะ พระเกศนะฮะเป็นส่วนที่ต่ำก็ต้องปรับ โฟกัสขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ บริเวณพื้นผิวด้านล่างนะฮะ แห้งสนิท บริเวณพื้นคูหานะฮะมีรอยแตกเต็มไปหมด มีความแห้งให้เราเห็นนะฮะ มีกลุ่มของเหล็กที่เป็นเหล็ก มีสนิม มีเศษลักเก่านะครับ ที่ยังหลุดไม่หมด พระองค์นี้ ลักษณะของผิวพรรณวรรณะแสดงว่าถูกเก็บไว้ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ฝุ่นละออง หล่นมา เกาะจับติดบนผิวพระ ทำให้เกิดความเก่า พระแบบนี้จะดูง่ายกว่าพระที่เก็บไว้ในหีบนะครับ ท่านที่มีพระสมเด็จ พยายามรักษา สภาพเดิมๆไว้นะฮะ ไม่ควรที่จะไปล้างนะครับเพราะว่า ถ้าขาดความเก่าแล้วก็จะกลายเป็นพระที่อยู่ยาก สิ่งที่ มีคนถามกันบ่อยที่สุดนะฮะ ก็เรื่องว่า ควรจะ ตั้งราคาพระสมเด็จไว้เท่าไหร่ ก็แนะนำไปทุกรายนะฮะเรื่องราคาพระสมเด็จนี้ ไม่มีบรรทัดฐานแน่นอนนะครับ ราคาที่ดีที่สุดก็คือราคาที่เหมาะสมกับกลุ่มฐานะของลูกค้าที่เรามีนะครับ ท่านไม่มีลูกค้าไม่มีกลุ่ม ที่มีฐานะเป็นมหาเศรษฐีหรือเป็นเศรษฐีอยู่ในมือนะฮะท่านก็ไม่สามารถจะขายพระสมเด็จ ได้ราคาองค์ละเป็นล้านล้านได้นะครับ จะคิดว่า ขึ้นไปขายเซียน นะฮะ เขาก็ไม่ซื้อนะครับ นี่เป็นเรื่องที่จริงนะครับ ปัจจุบัน คนส่วนมากก็ยัง ติดอยู่ในวังวนเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของราคา พระสมเด็จนะครับ แล้วก็ราคาของพระเครื่องทุกชนิดนะฮะ เนื่องจาก ไปได้ยินได้ฟัง ราคาจากกลุ่มของเซียน กลุ่มของ พุทธพนิชนะฮะตั้งราคาไว้สูงๆนะครับก็เลยคิดว่าจะขายได้แบบนั้นบ้าง แต่เมื่อไม่มีลูกค้าในกำมือ ก็จำเป็นที่จะต้องเอาขึ้นไปห้าง ไปขายให้เซียนนะฮะ เซียนก็ตีเก๊ไป เพราะว่าเป็นการตัดปัญหา นะครับ เพราะว่าถ้าบอกว่าแท้ ก็จะต้องมีการซื้อนะฮะเพราะว่าไปคุยเขาไว้ไปสร้างภาพไว้ว่าใครมีภาพแบบนี้ จะซื้อราคาเป็นล้านนะครับ มาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังเราจะเห็นร่องรอยของลัก ที่ยังหลุดไม่หมดนะฮะ เห็นกลุ่มเหล็กตรงนี้ก็เป็นเหล็กนะครับสีเงินสีเงินเงินนะครับ สีน้ำตาลของลัก นะฮะมีเข้มมีอ่อนนะฮะและอาจจะเป็นสีของน้ำมันตังอิ้วซึ่งผุดขึ้นมา จากในเนื้อพระด้วย ตรงนี้เป็นกลุ่มเหล็กที่มีสนิมนะครับ จะหยดน้ำยาเช็คอิวแคนไซต์ หยดไปแล้วนะฮะน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมดี ฟองอากาศก็ขึ้นมา ก็ถือว่าโอเค พระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุถึงยุคแล้วก็ มี ส่วนผสมหลัก ซึ่งทำจากปูนเปลือกหอยนะครับ ซูมไปดูเนื้อ ใกล้ๆอีกนิดนะฮะ จะได้ดูว่ามีมวลสารอะไรบ้าง ตรงนี้ตรงหน้าอกนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสีเงินแวววาว ตรงนี้เป็นเหล็ก ในเนื้อพระนะฮะ เราจะเห็นร่องรอยของการแตกเก่า แล้วก็มีพวกจุดดำ จุดแดงนะครับ ตรงนี้ตรงพระพักตร์ ความเก่านะ เราสังเกตดูจากส่วนที่ลาดเอียงขององค์พระนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้างแก้มนะ ซอกแขน มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นนะครับ อย่างน้อยก็มีผิวพรรณที่เป็นตะปุ่มตะป่ำ มีร่องรอยของการงอกของปูน ส่วนเรื่องตำหนิ พิมพ์ทรงนะฮะ ก็เน้นย้ำมาหลายครั้งแล้วว่าเป็นส่วนที่รองนะฮะ ไอ้คำกล่าวที่ว่าพิมพ์นิยม แท้สากลเป็นแค่วาทกรรมนะฮะ ถ้าท่านมีชื่อเสียงมี power นะฮะ พระที่อยู่ในมือท่านก็ นิยมแล้วก็แท้สากลทุกองค์นะครับ ผิวพรรณเนื้อหามีความงดงามมากนะฮะ มี จุดสีเงินแวววาว พวกนี้น่าจะเป็นเหล็กนะครับ ในส่วนที่ลาดเอียงนะฮะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน โอเคครับ สำหรับพระสมเด็จองค์นี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ